เพราะว่าแม่แรงใหญ่เรามาแล้ว นี่ครับแม่แรงใหญ่เรามาแล้ว เออ เออ
แม่แรงใหญ่อยู่นี่
เอาโกนหนวดละสิ
โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ นี่คือเบอร์หน่อย เราไปเด้อ
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ปลาขอบางบ่อก็ปลาเข็ง
อันนี้ปลาสลิดบางปลา
บางปลา
บางปี
บัตร
ไปมาแล้วพอตอนนี้ก็ตก ตอนนี้ก็ตก
มาถ่ายรูปกันเนาะสูง
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สามารถโฮมบุญได้นะฮะ บัตรเราจะจับสลากหลังจากงานเสร็จนะฮะ บัตรแข็งนะครับ
ไม่
เอาฝนมาตกมื้อนี้มีแรงสิบรอบ
ว้ายเราไม่ได้บอกว่าเราสิแรงสิบ
ได้จะรอบนะ
อ๋อที่เดิม
แต่เราไปด้วยอยู่แล้ว
เดินให้กำลังใจ
ใส่แว่นตาด้วย มาถ่ายรูปกับพี่หญิงแล้ว เร็วใส่แว่นตาแล้วก็มาถ่ายรูปกับพี่หญิงแล้ว
บัตร บัตรอันนี้จับจับรางวัลต่างหากนะคะ ไม่ได้ไม่ได้จับรวมในงาน ในงานจะเป็นบัตรหน้างาน แต่ว่า อันนี้จะ ประกาศรางวัลบนเพจพ่อแม่
โชว์หน่อยโชว์บัตรหน่อยทำงานจะเป็นยังไง
อันนี้ไม่มีสละสิทธิ์นะคะ ก็คือ ใครได้ก็คือได้ไปเลย
โอเคโอเคโอ้โห
บัตรได้ค่ะไม่ไม่ได้ไปก็คือมีสิทธิ์ร่วมเหมือนเดิม
ว่ากี่ใบ
บาทร้อยยี่สิบบาทพร้อม
ร้อยยี่สิบ
ที่หนึ่งด้วยนะคะ
แต่วันนี้
เออไม่ใช่ไม่ใช่
โหลดเที่ยงคืนนะ
พี่พรไทยบอกพี่หนูว่าอ่านไลน์หน่อย
ร้อยยี่สิบห้าใบ
โตไปหมดแล้ว
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วลูก
ตอนนี้น้องไม่พูดเรื่อง
ถ่ายรูปไหมคะ
มันต้องแยก
พูดไปแล้วค่ะ ลุงบอกว่าตีห้าค่อยตก
เอากระเป๋าอีกใบหนึ่งไหม ตะกร้า ตะกร้า
อะไรไหน อะไรไหนครับพี่คนไทย
พี่พรไทยพี่ทูถามว่าอะไรไหนคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ฟ้าแจ้งแต่ว่ามันตก ไล่มันไปแล้ว ก็บ่ตกหรอก ไม่ตกตกเลย มา on tour วันนี้รอบนี้เพิ่งจะได้ดู เพิ่งจะได้ดูหมอลำ วันนี้อุตส่าห์ตั้งใจปิดร้านเพื่อที่จะหยุดมาดูหมอลำโดยเฉพาะเลย
อย่าลืมเช็ครางวัลหลังงานนะคะ เดี๋ยวพ่อเอกจะประกาศในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟน
อุตส่าห์แบบอุตส่าห์ปิดร้านไม่ขายของเพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะนะคะ ห้ามตกเด็ดขาด อะไรน้องอะไร
อันนี้
อะไรนอนนะคะ
งานเราเล่นวันที่คืนวันที่หนึ่ง แล้วเช้าเราก็มี แห่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับที่มันนิวครับ
เออมาดิ สวัสดีค่ะน้องโชค สวัสดีค่ะน้องโชค
เอามา
มาได้มาดิ ทิศทาง
ตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะโปรค่ะวันนี้โปรมาก
มีบัตรแข็งด้วยนะคะ งานกฐินสามัคคีน้องอุ๋งอิ๋งวัดบ้านหนองคูนะคะไม่ได้ร่วมก็มีสิทธิ์ชิงรางวัลด้วยนะคะ
ร้อยยี่สิบนะคะ
ร้อยยี่สิบบาท ใช่ค่ะทักที่บ่าวโทรหรือเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ได้ ใครมาหน้างานก็ซื้อตัวนี้ก็ได้
บ้านบ้านเก่า
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใครได้รางวัลก็คือได้เลยนะคะ ไม่มีแบบนับสละสิทธิ์ใครไม่ไปก็ได้เหมือนกัน วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ แม่ ประชุมยังไง ต้องรอให้เพื่อนมาก่อนเลยเข้าไปทำงาน
ไม่รู้เหมือนกันลูก เอฟ ซี นะคะที่มาจากบ้านอา สวัสดีค่ะ ภาพไม่ชัดน้องน้ำ ยังซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่ ร้านโทรศัพท์
อย่าตก
นะ น้ำ ก่อนยังที่อ่านยัง
แชทใคร
อ่านแล้วไงเขาตอบอยู่เขาถามว่าลายไหน
ถ่ายรูปได้นะคะ
อันนี้พ่อส่งโอนเงินเข้าบัญชีให้หน่อยนะ
เริ่มแสดงกี่โมง
ซื้อเสื้อน้อง
ซื้อเสื้อน้อง
โอนได้ไหมคะ
โอนได้ค่ะ มีสี
น่าจะประมาณสองทุ่มสามทุ่มนู่นแหละ
ม่วงกับ
ใช่ไหมครับ
เพราะวันนี้เลิกตีสี่
สอง พ่อต้องสอง
เขาแสดงเหมือนกันกับอยู่ต่างจังหวัด
เอาไหม เอาสีอะไร สีม่วง มา
สีม่วงตัวหนึ่งสีชมพูตัวหนึ่ง สีม่วงเอา L
เอาหน้าเอาเบอร์เดียวกัน
เอาเบอร์เดียวกัน
เอาเบอร์เดียวกัน
เอา L
ไม่เอา
สอง
โอเคครับพ่อครับ
ไปแล้วบางบ่อบอกว่าไม่มีเสื้อมา ก็เลยตามมานี่
ไม่จะโอนโอนมาหรือยังครับ โอนโอนมาแล้วใช่ไหม โอนส่งสลิปไปหน่อยครับ โอเค
แมนจากพอชิตามาความแม่หน่อยจ้ะ
ได้ พอดีเลย
สวัสดีค่ะ
อีกตัวหนึงค่ะ